มันสนุกแปลกๆอะตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะชอบอะไรแบบนี้ด้วยอะนึกว่ามันเป็นหนังเด็กกับหนังผู้หญิงเขาดูกันอะแต่พอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยเออแม่งสนุก ผมให้สนุกกว่าภาพต้นฉบับมันอีก หลายคนอาจจะไม่คิดแบบนั้นนะ แต่สำหรับผมอะมันใช่ ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าจะเอามาเป็นพล็อตได้อะคือเอาตัวหลักของภาคเดิมมาเล่าย้อนตอนเรียนมหาลัย คือใครจะคิดว่าโลกนี้มันมีมหาลัยด้วยอะตัวเอกมันก็เกลียดขี้หน้ากันจน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปสนิทกันได้ยังไงอะกับพวกอาจารย์ใหญ่ที่ก็นิ่งๆขรึมๆได้เห็นตัวละครอื่นๆที่จะกลายเป็นคนที่เรารู้จักกันในภาคแรก พูดอะไรได้อะอ่าภาพสวย เพลงก็ดี ไม่ได้เร่งอะไรในส่วนของเนื้อเรื่อง แต่รู้อะไรปะมัน work ซึ่งใครจะไปเดาได้อะว่าพล็อตมันจะไปเหมือนกับของ Wicked เปี๊ยบ อ๋อไม่ไม่ตะกี้ผมพูดถึง ยินดีต้อนรับสู่ AFTERMATH ในวันนี้ กับอีกหนึ่งคลิป animation อีกเช่นเคย เอาจริงนะผมทำคลิป cartoon มาเยอะแบบชิบหายแล้วอะคลิปหน้าผมอาจจะสับไปทำแนวอื่นบ้างแล้วแหละ แต่ว่าในวันนี้ผมค้างคิวเรื่องนี้มามานานเกินไปละ และนี่คือ AFTERMATH คลิปแรกที่ผมทำเกี่ยวกับ Pixar ซึ่งผมก็ต้องชอบมันมากๆอะถึงผมจะยอมทำได้จากคนที่เกิดมาในบ้านของ dreamworks อะสำหรับภาคต้นฉบับเนี่ยมันเป็นการเขียนคอนเซปต์ที่โคตรสุดยอดเลยก็คือ ผมเชื่อว่าตอนเด็กเราหลายคนก็น่าจะเคยกลัวพวกปีศาจสัตว์ประหลาดในตู้เสื้อผ้าหรือว่าไม่ก็ใต้เตียงอะทั้งมันอาจจะเป็นผีเป็นเปรต Herobrine Slender Man ทุนกยศที่ยังจ่ายไม่หมดอะไรแบบนั้นอะแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงนั้นจริงๆอะแต่ใน animation เรื่องนี้เขาดันทำให้มันมี หนังเล่าถึงโลกของสัตว์ประหลาดที่จะตั้งบริษัทในการหลอกเด็กขึ้นมา เพื่อกินความกลัวของเด็กเอาไปใช้เป็นพลังงานให้ทั้งเมืองของมัน โดยในบริษัทนั้นน่ะจะถูกแบ่งเป็นคนงานที่คุมเทคนิคทุกอย่าง หรือทำงานเป็นโค้ชแล้วก็นักเขย่าขวัญที่จะเป็นคนลงมือหลอกเด็กเอง ซึ่งต้องเป็นสัตว์ประหลาดที่คัดมาแล้วว่าน่ากลัวที่สุด ตัวเอกหลักเราคือ mike wazowski ผู้ช่วยฝ่ายเทคนิคที่ตัวเหมือนลูกเทนนิส และเจมส์ sully แวนสัตว์ประหลาดตัวท็อปของเรื่อง ตอนแรกที่เราได้เจอก็คือทั้งคู่เป็นคู่ขาที่ทำงานด้วยกันตลอดอะบ้านแม่งก็อยู่หลังเดียวกัน แต่ผมต้องบอกเลยนะว่าณตอนนี้นะ ทั้งตุ๊กตาของเล่นของตัวแก มันจะดูน่ารักมุ้งมิ้งไปเลยแต่ว่าไอ ซี จี ไอ ยุค สองพัน เนี่ยแม่งเขย่าขวัญคนได้จริงๆอะซึ่งในเวลานั้นมันก็น่าทึ่งจริงๆแหละ จนเกือบได้ออสการ์แต่ก็พลาดให้อีกเรื่องนึงซึ่งเรื่องนั้นอะสักวันหนึ่งมันต้องอยู่ในรายการนี้แหละ ผมโคตรชอบเลยตอนเด็กๆอะยิ่งฉากโลกประตูไปล้านอันอะมันมันบ้ามากเลยสมัยนั้น แต่ในวันนี้มันคือเรื่องเล่าย้อนว่าทั้งคู่รู้จักกันได้ยังไง ตามที่เกริ่นไปนะครับสำหรับ Monster University ในภาคนี้ มันเป็นภาคต้นที่จะเล่าเรื่องก่อนเหตุการณ์ในภาคต้นฉบับ สิบ ปี ซึ่งจะ shift จากตัวเอกหลักที่เป็น sully มาเป็นไมค์เอาจริงนะผมเคยคิดมาตลอดว่าแกคงเป็นแบบเหมือนแนวเด็กเนิร์ดที่ชอบ take คุมหลังฉากอะไรพวกนั้นนะแต่ว่าในนี้มันเริ่มต้นด้วยการให้เราเห็นเลยว่าไมค์อ่ะอยากเป็นนักเขย่าขวัญเองนี่แหละ ปัญหาก็คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่ได้เป็นอ่ะ มันเลยน่าสนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้นอ่ะ เสริมนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ดูบอลนะไอดอลของไมค์ในฉากเนี้ยภาคไทยกับภาคอังกฤษอะปกติ แต่ในเสียงภาษาเยอรมันน่ะให้เสียงโดยมานูเอล นอยเออร์อย่าสงสัยให้กันผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะแล้วหลังปีนั้นแม่งได้บอลโลกด้วยนะ โดยที่หนังเริ่มในเรื่องในวันแรกที่ไมค์เข้าเรียนมหาลัย คำถามแรกฮะ คือผมไม่ได้สงสัยนะว่าไมค์เป็นคนแสดงหรือว่ามานูเอล นอยเออร์ให้เสียงทำไมอะแต่คือมันมีมหาลัยกันด้วยเหรอ ผมไม่คิดและทีมงานก็ไม่ได้คิดด้วย ความพิเศษของภาคนี้ก็คือมันคือ prequel เล่าย้อนเรื่องแรกของ Pixar และตอนนี้ก็ยังเป็นเรื่องเดียวอยู่ ซึ่งแปลกมากเพราะว่าเราก็รู้ว่าค่ายนี้ชอบทำหนังภาคต่อขนาดไหน Toy Story แม่งไปห้าแล้วอะตอนเนี้ย แต่นี่เป็นทางเลือกที่ดีนะ เพราะว่าเขาจบภาคแรกได้สวยแล้วอะมันคงไปต่อได้ยากแล้วจะหวังให้มันดีขึ้นอะเอากูถอนคำพูดมันทำไปแล้วนี่หว่า แล้วรู้ได้ปะผมให้มันเป็นผลงานที่ underrated ที่สุดของค่าย Pixar เลย และผมชัวร์แล้วด้วย งั้นเรามาดูกันว่าทำไม ไมค์คือหนึ่งในน้องปีหนึ่งที่ดีดาที่สุดของมอ มันคือวันที่มีชมรมให้เข้าได้เยอะแยะ เจอ roommate ใหม่ๆ บางคนเราก็รู้จักแล้วด้วย และสำคัญที่สุดคือเขาจะได้เข้าเรียน ในวิชานักเขย่าขวัญสักที คือทรงไมค์แม่งติ่มเอาเรื่องเลยอะไมค์ไม่ใช่เด็กที่มีคนชอบเยอะมากนักอะหลายครั้งมันจะโดนมองเป็นตัวตลกด้วยซ้ำอะแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีความสุขอะจนเขาก็มาเจอเข้ากับคนที่เราก็รู้ว่าใคร เจมส์พีซัลลิแวนหรือ sully ซึ่งเราก็เพิ่งรู้ว่าตระกูลเนี้ยแม่งเป็นนักเขย่าขวัญชื่อดังตั้งแต่รุ่นพ่อแก พอมานี่แกก็เลยกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ไปเลย ผมชอบนะที่เขาใส่ใจให้ sully อ่ะตัวเล็กลงแบบเชื่อได้ว่าว่ามันยังเป็นวัยรุ่นอยู่ เทียบกับภาคแรกนะที่แกน่าจะอายุประมาณ สามสิบ ได้แล้วอ่ะแล้วไมค์ไม่ถูกโฉลกกับแกเลย ใช่ทั้งคู่ไม่ได้เริ่มจากการที่เป็นเพื่อนกัน แต่เป็นไอ้หยิมสองตัวที่ไม่ชอบขี้หน้ากันในมหาลัยอ่ะจนวันปาร์ตี้เปิดบ้านรับน้องใหม่ที่สองตัวนี้ได้มาเจอกันแบบจะๆผมต้องบอกก่อนว่าในมหาลัยต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่นะมันจะมีระบบที่เรียกว่า fraternity house มันจะเป็นระบบบ้านสมาคมชายในมหาลัย บางทีก็มีหญิงด้วยล่ะ ถ้าดูหนังอเมริกันเยอะๆ ไม่ก็เล่นบูลลี่บ่อยๆอ่ะ เราก็น่าจะคุ้นหูกันดีนะ หรืออาจจะคุ้นอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า frat guy นั่นแหละ บ้านไหนที่สตาร์เยอะก็จะยิ่งดัง ซึ่งบ้านที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นบ้านรอโอเมก้ารอ พูดชื่อเต็มแล้วรู้สึกจั๊กจี้ยังไงไม่รู้อะผมเรียก อาร์ โอ อาร์ เอาแล้วกันนะ ซึ่งเจ้าบ้านนี้เนี่ยไปเข้าตายน้องใหม่อย่าง sully เข้า และเหมือนว่าทุกคนที่นั่นน่ะเขาจะเหยียดลูกพี่เทนนิสเราแบบจนหมดอ่ะ ขนาด sully ก็ยังด่าไปเลยว่าไมค์กับเขาเป็นคนละระดับกัน เขาอ่ะมีโอกาสไปเป็นนักเขย่าขวัญได้จริงๆ แต่ไมค์เนี่ยหรอ ฝั่งไมค์ก็เลยตกลงว่า เออ กูจะเป็นให้ได้ ซึ่งช่วงแรกๆเขาก็แพ้ ตัวเขาเล็ก หน้าตาก็ไม่น่ากลัว แถมตัวเขียวอีก ผมชอบเพลงที่เขาใส่ใน montage นี้นะ แล้วก็เพลงประจำหนังด้วยอ่ะ มันให้ feel มหาลัยดี แล้วก็เหมือนหนังย้ำเตือนเราอีกครั้งว่าไมค์ไม่ชอบให้คนดูถูก และไมค์มันอยากเปลี่ยนโชคชะตาตัวเอง เพราะคือมันพยายามมากอ่ะที่จะแบบพิสูจน์ตัวเองว่า เออ มันพร้อมอ่ะ เขาพร้อมที่จะเป็นนักเขย่าขวัญได้จริงๆ ซึ่งดีมากนะ message ที่เขาจะสื่ออะแล้วมันจะดีได้ขึ้นกว่านี้อีกเชื่อผมดิ ซึ่งผลสรุปก็คือเขาทำได้จริงๆ เขาฉลาดที่สุดในคลาส แล้วก็ใช้เข้ากับการปฏิบัติได้ดีเยี่ยม เทียบกับอีกคนหนึ่งที่ใช้แต่ลูกไม้เดิมๆ เน้นดวงเข้าช่วย กลายเป็นว่าจากลูกรักเป็นฟอร์มตกแล้วตอนนี้ แล้วก็จะมาถึงช่วงปลายภาคที่ต้องสอบทั้งปฏิบัติและทางทฤษฎี ทาง sully ก็โดนกดดันมาว่าถ้าผลงานไม่ดีอีกก็คงไม่ได้อยู่บ้านนี้ต่อเขาเอาทั้งคนเจ๋งแล้วมันก็ต้องเก่งด้วยซึ่งด้วยความฉลาดที่มันมีเนี่ยมันเลยเลือกทำตัวนักเลงใส่ไม้เนี่ยแหละซึ่งก็เกือบได้เปิดกันจนครูใหญ่เขามาห้ามหรือไม่ก็มาด่ามากกว่ามันคือการสอบแบบลัดคิวสิ่งที่เราจับออกมาได้นะก็คือไม้อะฉลาดทฤษฎีเขารู้ว่าเด็กแบบไหนต้องใช้วิธีไหนในการทำให้กลัวแต่เขาแค่ทำเด็กร้องไห้จริงๆไม่ได้ ซึ่ง sully อะทำได้แค่เขาขาดสมองนึกคิดว่าเด็กมันกลัวอะไรผลก็คือแม่งแป๊กทั้งคู่และจะเป็นการตัดสิทธิ์จากการเรียนในวิชานี้ต่อไม้จะไม่ได้เป็นนักเขย่าขวัญและ sully ก็ต้องออกจากบ้าน อาร์ โอ อาร์ ฝันสลายกันทั้งคู่ตั้งแต่ยี่สิบนาทีแรกของหนังอะ time skip มาอีกไม้ที่เหมือนจะหมดหวังกับ sully ที่มันก็ยังแค้นอยู่ได้ไปเจอเข้ากับเกมเขย่าขวัญในตอนนั้นซึ่งเป็นอีเวนต์ในมหาลัยที่แต่ละบ้านอ่ะจะมาแข่งเกมแย่งกันไปที่หนึ่งเรื่องการเขย่าขวัญชนะก็ได้ถ้วยไม้ได้ลงไปอยู่ในบ้านอุสปาแคปป้าหรือโอเคที่มีห้าคนบวกกับอีกหนึ่งนั่นคือ sully เพราะว่าเขาดีลกับเจ๊ครูใหญ่ไว้ว่าถ้าเขาชนะทุกคนในทีมจะได้กลับเข้าไปเรียนวิชาเขย่าขวัญแต่ถ้าแพ้เขาจะถูกไล่ออกก็พนันกันด้วยอนาคตเลยอะเขาได้อยู่กับทีมท้ายตารางผู้ที่รวมตัวเห่ยๆไว้อะแถมกับคนที่เขาไม่ชอบขี้หน้ามากที่สุดผมว่าเราก็น่าจะเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ้างแหละโดนบังคับให้อยู่กับคนที่ไม่ค่อยชอบอะพอถึงเกมแข่งรถแข่งรถเหี้ยอะไรพอถึงเกมแข่งขันแรกทั้งคู่ได้เข้าเป็นที่สองแต่ทั้งทีมอะเข้าเป็นที่โหลกฎก็คือมันต้องออกมาให้ครบทุกคนทำให้รู้ว่าทั้งคู่มันเกลียดขี้หน้าจนมันไม่สนอะไรเลยอะอีโก้นั่นแหละที่จะพาทั้งทีมเจ๊งแต่โชคดีที่มันมีทีมหนึ่งโกงพวกเขาเลยรอดซึ่งเป็นคำเตือนว่าเขาจะเสี่ยงอีกไม่ได้แล้วไม้เลยเลือกที่จะใช้ในสิ่งที่เรียนมาในการทำตามแผนเขาแต่ในเกมที่สองแผนเขานั่นแหละที่มันล่มแต่ก็ดันรอดออกมาได้เพราะว่าความสามารถส่วนตัวแล้วก็ไอ้ความเว่อร์ๆของทีมนั่นแหละที่มันเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เขารู้ว่านอกกรอบมันก็เสี่ยงหน่อยแต่มันก็ชนะได้เหมือนกันอะแถมหลากหลายกว่าเปิดกว้างกว่าให้ทุกคนในทีมได้ใช้ความเป็นสัตว์ประหลาดในตัวเองได้เต็มที่ ผมโคตรชอบเกมในการแข่งขันพวกนี้แบบโคตรๆเลยเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ภาคนี้มันสนุกเลยยกเว้นเกมแรกอะไม่ใช่มันไม่ดีนะแต่คือมันเหมือนทำมาฆ่าเด็กอะนานวันเข้าถึงพวกเขาจะโดนมองเป็นตัวตลกเท่าไหร่พวกเขาก็ใช้ความสามารถตัวเองแล้วก็ชนะได้ในทุกเกมหลังจากนั้นมันจะมีซีนหนึ่งที่ผมชอบก็คือไม้มันไปยืนดูถ้วยรางวัลของผู้ชนะคนเก่าๆแล้วก็เห็นตัวเองเวอร์ชั่นที่น่ากลัว นี่จะเป็นโอกาสสร้างประวัติศาสตร์ที่เขาจะพาทีมนี้คว้าแชมป์ทีมที่ไม่มีปีศาจตัวไหนน่ากลัวเลย ยกเว้นคนเดียวนั่นคือ sully ตอนแรกมันก็ต้านไมค์ทุกวิถีทางอะจนกระทั่งตอนนี้ที่เขาได้เห็นไมค์เริ่มฝึกกับคนอื่นในทีมนี่แหละทำให้เขาได้เห็นวิธีการชนะแบบอื่นด้วยวิธีนอกกรอบอื่นๆไม่ใช่แค่ไมค์คนเดียวที่อยู่ในกรอบ sully ก็ด้วย ทำให้ทั้งคู่ได้กลายเป็นเพื่อนกัน ไม่เท่าที่เรารู้จักตอนนี้นะ แต่ก็พอใช้อยู่อะ ทำให้พอเปิดใจรับไปพวกเหยนี้ได้บ้างอะ แถมเขาก็ไม่อายด้วย ที่จะต้องใส่เสื้อของบ้านนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลังจากที่หลังจากผมกลับไปดูภาคแรกเพื่อมา research ทำคลิปนี้ก็คือเทคนิคที่ไมค์ใช้ในการสอนทีมพวกนี้ คือเทคนิคเดียวกันที่เขาก็ยังใช้กับ sully ในภาคแรก คือความใส่ใจใน detail เขาสูงมากๆ แล้วมันก็ยิ่งเป็นตัวรับประกันเลยว่าเคมีของทั้งสองคนอ่ะมันเข้าขากันได้ดีขนาดไหน และพอในวันก่อนเกมสุดท้าย เหลือเป็นบ้านโอเคกับ อาร์ โอ อาร์ ครูใหญ่กับเขาก็ได้คุยกันเรื่องพวกการกลับไปเรียน เขายอมรับทุกอย่างว่าไมค์อ่ะมันเก่ง และไมค์ก็เป็นทุกอย่างของทีม แต่พอโดนถามว่าแล้วเขาน่ากลัวไหมอ่ะ sully ก็ตอบไม่ได้ คืนนั้นเขาพยายามจะฝึกไมค์ เขาพยายามมาก แต่เขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าไมค์ไม่ได้เกิดมาน่ากลัว และเขาก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย วันแข่งจริงเป็นการแข่งหลอกในเครื่องเสมือน แต่ละทีมจะผลัดกันไปคนละหนึ่ง และกลายเป็นว่าคะแนนทั้งสองบ้านอ่ะทำได้สูสีกัน และต้องเป็นไมค์ที่จะต้องทำคะแนนได้เต็มเท่านั้น sully มาให้กำลังใจว่าเอามันให้สุดไปเลย เพื่อพิสูจน์ว่าเขามีของ และเขาก็ทำได้ คะแนนซัดเต็มเข้าให้ทีมเป็นแชมป์ เหวอขี้แตกไปดิ ผมก็ไม่รู้นะว่า sully แกพูดอะไรไปแต่ว่า เออ ไมค์แกทำได้ หลังจบเกมคนอื่นกลับไปดีใจกัน จะมีไมค์นี่แหละที่ยืนมองเครื่องกับ sully เราก็คงตกใจพอๆกันอะไม่ก็ส่วนตัวคือผมอะผมนึกว่ามันจะเป็นในเรื่องแบบที่ว่ามันแพ้แต่ได้ใจคนดูแล้วก็ครูใหญ่ให้กลับไปเรียนต่ออะแล้วก็สอนใจความว่าอย่ายอมแพ้กับฝันที่มีอะไรประมาณนั้นอะแต่ว่าเออมันชนะเฉยเลย แล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าเขาทำได้ เขาไม่เชื่อว่าเขาทำได้ เขาไม่เชื่อว่าแบบเขาจะทำได้ เครื่องมันโดนล็อก แค่สะกิดนิดเดียวสกอร์ก็เด้งเต็มแล้ว และคนที่แฮ็กมันก็คือ sully ทำให้ทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน sully มันต้องการชนะจริงๆ แล้วมันจะเสี่ยงไม่ได้กับคนที่ไม่มีน้ำยาแบบไมค์ หลังจากนั้นทีมก็แตก ถ้วยรางวัลนั้นก็กลายเป็นแค่ขยะ แต่อย่างน้อยผมชอบนะที่ sully มันยอมรับกับครูใหญ่เลยว่าเขาโกง และก็โดนไล่ออกจริงๆ ให้เรารู้แหละว่ามันก็รู้สึกผิดอะและนี่ไม่ใช่ sully คนเดิมกับที่เราเห็นตอนต้นเรื่องแล้วแน่ๆ จนมีแจ้งมาว่ามันมีเด็กคนหนึ่งบุกเข้าไปใช้ประตูข้ามไปโลกมนุษย์ sully ที่รู้เลยรีบตามเข้าไป มันจะไปโผล่ในที่ที่เป็นเหมือนค่ายลูกเสือ ผมต้องขอชมบรรยากาศนะว่ามันย้อนแย้งกันได้ดีมากอะเราเห็นโลกปีศาจในนั้นมาตลอดว่าอากาศสดใส มีแต่เรื่องอะไรสนุกสนุก สีสันก็มากมาย แต่พอข้ามมาโลกมนุษย์แล้วอะทุกอย่างมันดูสมจริงขึ้น สองสาม เท่าอะแสงอากาศสีสันมันมืดหม่นไปหมดเลย เป็นการกลับด้านโลกที่ดีมากเลย เพราะว่าเราก็คงคิดเหมือนกันว่าโลกปีศาจมันต้องแบบมืดหม่นอะไรแบบนั้นอะเขาพยายามตามหาไมค์แต่ก็หาไม่เจอ แต่ไปเจออยู่ริมทะเลสาบ นั่งซึมอยู่คนเดียว ไมค์พยายามจะหลอกเด็กจริงๆที่นี่ แต่เด็กไม่กลัวเลย แถมขำใส่เขาอีก ในช่วงนี้ตัวหนังจะชิฟต์ตัวเอกจากไมค์เป็น sully แบบเต็มๆ ให้เราได้มองในมุมเขาบ้าง นี่เป็นซีนไฮไลท์แล้วก็ ดีที่สุดของหนังเลยอะบวกกับมันเป็นสิ่งที่ pixar ทำได้ดีมาก ก็คือการให้ตัวละครมัน deep talk กันไปเลย ไม่ต้องมีการตีความอะไรซับซ้อน ไม่ต้องวิเคราะห์จากอารมณ์ พูดกันไปเลยว่าอะไร และทำไม ทำไมเขาทำแบบนั้น ทำไม sully ถึงโกง เขาก็ยอมรับว่าเขามันไอ้ล้มเหลว เขาขี้แพ้ยิ่งกว่าไมค์ เขาไม่สำเร็จอะไรเลยตั้งแต่เข้ามาที่นี่ เกมนั้นคืออย่างเดียวที่เขาเหลืออยู่ เขาไม่สนเกรด เขาไม่สนการเรียน เขาแค่อยากให้พ่อเขาภูมิใจ ให้บ้านเขาภูมิใจ ซึ่งมันก็สมจริงอยู่เพราะว่านามสกุลใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ถ้าคุณล้มเหลวทีนึงมันเจ็บยิ่งกว่าเป็นคนธรรมดาอีก เขาพยายามจะทำตัวน่ากลัวมาตลอด เขาพยายามจะข่มขู่ ทำตัวเองให้น่ากลัวมาตลอด ก็เพราะว่าข้างในเขาเนี่ยแหละ ที่มันเอาแต่สั่นกลัว แล้วหวาดระแวงว่าเขาจะไม่ได้เป็นเหมือนพ่อ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ช่วยกันออกมา ซึ่งประตูนั้นเป็นงานทั้งเทอมของนักศึกษาคนหนึ่ง ฟังเหมือนฮานะ แต่เอาจริงแม่งเจ็บ เวลาผ่านไปทั้งคู่ได้สร้างเรื่อง เกือบทำทั้งโลกสัตว์ประหลาด โดนเปิดเผย ก็โดนไล่ออกตามระบบ ทั้งทีมบ้าน เค โอ ได้อยู่เรียนต่อ ซึ่งไมค์ก็ดีใจด้วย แต่ทีนี้เขาก็ต้องไปอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าที่ไหน ไปเรียนต่อก็ไม่ได้ ไปเป็นนักเขย่าขวัญด้วยแล้วก็ไม่ได้ เอาจริงคือพวกมันไม่โดนจับก็ดีแค่ไหนแล้วอะ แต่ sully ก็เลยจะตามเขาไป เพราะว่าเขาทำมาตลอดตั้งแต่วันแรก ตามไมค์ไป มันทำในสิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็คือเขาสารภาพ ทุกๆอย่างในเรื่องที่เขาทำพลาด ว่าเขาเป็นรองไมค์มาตลอด แต่นี่แหละคือจุดที่ sully มันลดอีโก้ตัวเองลงอะและจะพาเราไปสู่คู่หูที่เรารู้จักกันในภาคแรก จะว่าไปมันเรียนไม่จบกันแล้ว มันไปลงเอยที่นั่นกันได้ไงวะ สรุปก็คือผ่านการเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ ที่เริ่มจากการคู่หูจัดการไปรษณีย์ อัพตำแหน่งตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆ จนไปสู่นักเขย่าขวัญเต็มตัวจนได้ ทั้งๆที่ทั้งคู่ก็เรียนไม่จบ แต่เพราะว่าพวกเขามันมีของในตัวอยู่แล้ว ช่วงองค์ที่สามของเรื่องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของ pixar ในยุค สองพันสิบ ขึ้นมาเลยอะ ผมชอบขนาดนั้นแหละ มันจะดีมากนะถ้าจบภาคนี้ด้วยซีนเปิดของภาคแรกอะ เอาจริงๆนะเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไม pixar ถึงไม่เลือกทำภาคย้อนดูบ้างอะ เรื่องนี้ก็ไม่ได้โดนด่าด้วย แล้วทำไมเรื่องอื่นๆที่มีแววดีบ้างจะขอโอกาสบ้างไม่ได้ เช่น The Incredible เราเคยเห็นยุคทองฮีโร่ในภาคแรกไปแล้ว ถ้าเอามาทำเป็นหนังอีกทีมันจะเป็นอะไรไปอะ ผมแนะนำว่าผมเล่ามาถึงขนาดนี้แล้วอะ ยังมีอีกเยอะเลยที่ผมเลือกจะข้ามไป เพราะว่าไปดูเองอะดีสุดแล้ว เชื่อผมสิมันคุ้มจริงๆ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเด็กมหก รวมถึงคนที่พูดอยู่ตอนนี้ด้วย ตอนคลิปนี้ลงก็คงจะสอบกันเสร็จหมดแล้วแหละ หรือไม่ก็ช่วงท้ายของส่งพอร์ตแล้วแหละ และเผื่อมันจะมีเพจรีวิวหนังที่ไหนบอกคุณว่านี่เป็นสัญญาณว่าคนเรียนไม่จบจะเก่งเนี่ยมึงหยุดเหวอกันก่อน สิ่งที่มันจะสื่อแล้วมันบอกตั้งแต่สิบนาทีแรกของหนังแล้ว ก็คือเราพยายามได้ แต่เราแก้สิ่งที่เราเกิดมาเป็นไม่ได้ ไมค์ไม่ได้เกิดมาน่ากลัว และเราก็รู้ว่าในอนาคตเขาจะไม่ได้เป็นตามที่ฝัน แต่รู้ไหมเราเห็นอะไรอะ เราเห็นเขามีความสุขกับงานที่ได้ทำ ไม่ได้เห็นเขางอแงหรือว่าเศร้า แม่งเขามีแฟนอะ ส่วน sully ที่ได้เป็นตัวจริง ก็ไม่เคยทิ้งไมค์ไปไหน เพราะถึงเขาน่ากลัว เขาก็จะไม่มีโค้ดเหมือนไมค์ ยิ่งกว่านั้นคือเขาบอกมาตลอดว่าเราต้องมีความสุข ตอนเด็กๆไมค์ไม่มีเพื่อน ไม่มีคนชอบ แม่งโดนเหยียดมาทั้งเรื่องอะ เขาก็ยังยิ้มได้ ผมคงไม่ได้มาพูดให้กำลังใจในการติดมหาลัยหรอก แต่ว่าหนังอะมันแปลความได้ว่าทำตามฝันน่ะถูก เราฝันอะไร แล้วอยากจะเป็นอย่างนั้นให้ได้ก็ดี แต่ถ้าฝันเราสลายไปแล้วอะ ไม่ว่าจะไม่ติดมหาลัยนั้น ไม่ได้คณะที่ฝัน จะต้องยอมซิ่วหรืออะไร แล้วเราจะหมดหวังกับฝันนั้นอยู่หรือเปล่า คงซึมตลอดชีวิตนั้นไหม ผมบอกเลยว่าไม่ จะนอนร้องไห้ไปเป็นอาทิตย์ก็ได้ เอาเลย มหาลัยมันโหด ใช่ ผมพูดอย่างนั้นนะ แล้วก็ผมยังภาวนาให้ผมติดรอบพอร์ตอยู่เลย เด็กหลายล้านคนที่เก่งเหมือนกัน แย่งในคณะคณะเดียวกัน หนึ่งในนั้นก็มีคุณด้วย มันก็มีทั้งคนที่เขาตั้งใจ ทำกิจกรรมใส่พอร์ต หรือว่าอ่านหนังสือจนได้คะแนนตามฝันตัวเอง แต่หลายๆทีอ่ะ ถึงฝันเราจะโหยหามันแค่ไหน บางทีเราก็ขาดพรสวรรค์ที่แบบว่า จะคว้ามันอะ เราไม่ได้เกิดมาปั้นทุกอย่างในตัวเองได้ แต่หนังเรื่องนี้มันสอนให้เราใช้พรสวรรค์ของตัวเอง ถ้าเป็นผมพูดก็คือ ถึงไอ้ฝันเวนี่มันจะเกินเอื้อมแล้ว เราต้องหาไฟในตัวเองให้เจอ และเอาพรสวรรค์จริงๆที่เรามีออกมาให้ได้ ไอ้ไฟนั่นแหละจะพาเราไปสู่ทางเดินใหม่ ถึงไม่ใช่แบบที่ฝันไว้ แต่เราก็ยังยิ้มได้ เป้าหมายมันตั้งใหม่ได้เรื่อยๆแหละ และบางทีอาจจะวนไปหาฝันเดิมได้ด้วยก็ได้ แค่ว่าผมอยากให้คุณตั้งคำสัญญาระหว่างตัวเองไว้ว่า ชีวิตต้องมีความสุขให้ได้ หรือว่าจะบอกว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์อะไรอ่ะ ผมเชื่อว่ามี และหลายคนอาจจะคงคิดว่ามันก็แค่ cartoon อะ มันแต่งบทโอเวอร์ไปงั้นแหละ ผมเคยอยากเป็นผู้กำกับแบบว่าหนังจริงๆอะ อยากเป็นโคตรๆเลย ผมอยากทำหนัง อยากทำ animation ไม่ก็เขียน comic ตัวเองออกไปต่างชาติ เป็นช่วงมอต้นที่ผมได้ลองทำหนังสั้นครั้งแรก ซึ่งผมรักมันไปเลยอะ แต่ก็มันเจ็บหนักอยู่อะ หลังงานผมก็ซึมไปพักนึงเลย เพราะว่างานมันยากมาก ต้องอยู่ดึกๆแบบหลายวันติดๆอะ ซีนนู้นแม่งยาวไป ซีนนี้แม่งถ่ายไม่ครบ เอฟเฟกต์ตรงนี้แม่งทำไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ผมก็ยังรักมันอยู่ ในช่วงม.ปลาย ผมพยายามจะหางานทำหนังสั้นเรื่อยๆ ได้ทำอยู่สองเรื่อง แข่งเรื่องนึง ของโรงเรียนเรื่องนึง ที่ผมเจ็บจริงๆอ่ะ คือเรื่องที่ไปแข่งนี่แหละ ทีมผมส่งช้าไป ทำให้มันได้เป็นแค่งานชมเชยอ่ะ ซึ่งมันไม่ได้ช้าหลักวัน หลักชั่วโมง ผมช้าไปแม่งแค่หลักวินาทีอ่ะ หลังจากนั้นผมก็ไม่ยุ่งกับงานนี้อีกเลย ไม่เอาเงินที่เขาแจกหลังงาน แล้วก็ลบไฟล์มันออกจากคอมผมทั้งหมดอ่ะ ผมรักคนในทีมนะ แต่ว่าแค่ผมเจ็บมากๆอะตอนนั้นอะ ผ่านมาอีก ผมมีงานทำหนังสั้นประปราย แต่ก็มันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ รู้ตัวอีกทีผมก็มหกไปแล้ว มันไม่มีทีมไหนเขาทำกันแล้ว เขาไปอ่านหนังสือกัน เตรียมงานส่งกัน ผมยิ่งไม่ได้เรียนสายนิเทศก็แทบไม่ได้แตะวงการนี้อีกสักพักเลยอะ นั่นแหละตอนที่ฝันผมมันจางไง แต่รู้อะไรปะ ผมกลับไปค้นตัวเองแล้วก็รู้ว่าผมตัดต่อเป็น รู้ว่าผมพูดในไมค์ได้ แล้วผมก็เขียนบทเป็น พวกนั้นทั้งหมด คือสิ่งที่ทำให้เกิด Gaterunners มันไม่ได้ใหญ่อะไรเลย ไม่ได้หวือหวาอะไรมากด้วย แต่รู้ไหม ตอนนี้ผมมีความสุขที่ได้ทำมัน แล้วเป้าหมายตอนนี้คือผมอยากจะดันรายการ AFTERMATH ให้ดังให้ได้ ให้เขารู้ไปเลยว่ามันคือรายการของผม ที่ผมเอาเรื่องส่วนตัวมาบอกแบบนี้เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะมีโอกาสดีๆได้บอกอีกหรือเปล่าอ่ะ ผมรู้ว่าเด็กม หก ทุกคนอ่ะก็เครียดกันตายห่าอยู่แล้ว บางคนได้มหาลัยก่อนเพื่อนด้วย ส่วนตัวผมไม่ได้อยากมากดดัน แค่มาบอกว่าทุกอย่างมันต้องโอเค เราสู้มาหกปีแล้วอ่ะ มันเหลือแค่นิดเดียวมันก็จะผ่านไปแล้ว ช่วง สิบเจ็ดสิบแปด ปีตั้งแต่เราเกิดมานี่แม่งอาจจะเป็นโมเมนต์ที่ตึงเครียดที่สุดในชีวิตแล้วล่ะ แต่ผมเชื่อว่าเราเก่งกันมากแล้วแหละ ไม่ว่าที่บ้านพวกคุณจะว่ายังไงหรือว่าคนรอบตัวจะว่ายังไงอ่ะ คุณจะได้ที่ไหนจะไม่ติดที่ไหน หรือว่าจะไม่ได้เรียนพร้อมเพื่อน ผมขอแค่มีความสุขไว้อะ แค่นั้นผมว่ามันก็คุ้มแล้วล่ะ อย่างสุดท้ายก่อนลากันก็คือ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับ เจอกัน